คือเรื่องมหาสมปองเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาเดินเข้ามาหาพี่เองพี่ไม่ได้ใฝ่ฟ้าหรือไปเรียกอะไรเข้ามา เขาเข้ามาพี่ก็คิดว่าสิ่งที่พี่หวังจากเขาคือ ไม่ได้หวังว่าจะให้เขามาช่วยอะไรแล้วนะคะตอนแรกอะหวังว่าเรามีห้องว่างแยะมันไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนเนื่องจากบ้านเราเนี่ยร้างมานาน มีบ้านอีกหลายมีห้องอีกหลายห้องมากเลย ที่จะให้เขาพักได้โดยที่เราเข้าไปรีโนเวทนิดหน่อย อันนี้ตอนนี้เนี่ยพี่มานั่งไล่ดูว่าพี่เสียอะไรไปบ้างนะคะในเมื่อมันเกิดเรื่องกันอย่างนี้มันต้องจบกันอย่างนี้แล้วเนี่ยนะว่าพี่เสียอะไรตัวพี่เองเนี่ย พี่ว่าที่สิ่งที่เงินทองเนี่ยมันไม่ได้หนักหนาสำหรับพี่พี่หมดไปประมาณเกือบล้านนะคะในการรีโนเวทบ้านรีโนเวทห้องทั้งหลายแล้วก็ที่มหาสมปองสั่งรวมทั้งบ้านเล็กนะคะข้างทีวีพูลซึ่งเขาอยากจะใช้เป็นสำนักงานซึ่งพี่เป็นสไตล์ loft ซึ่งพี่ตอนนี้ก็ renovate ยังไม่เสร็จก็ renovate เสร็จห้องนี้แล้วห้องนี้แล้วที่เขาอยากจะพักนะคะก็ธุรกิจเขาคิดแยะมากเลยอาจจะแบบเป็นคนที่แบบมีความฝันแยะมากฝันแบบเขาแยะมากจริงๆเลยเสร็จแล้วเนี่ย ตัวพี่เองก็คิดว่าโอเคในเมื่อเขาเข้ามาในบ้านเราแล้วนะสิ่งที่เสียก็มีแค่นี้พี่ก็ปรับลูกเขาบอกเขาไม่มีเสื้อผ้าพี่ก็โทรหาคุณบุญเกียรติโชควัฒนานะคะบอกว่าเนี่ยจะให้เขาไปเลือกเสื้อผ้าคุณบุญเกียรติก็ให้ของขวัญมาชุดหนึ่ง3ชุดใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็ให้เขาเลือกพี่ก็บอกให้เขาเลือกว่าอยากจะเลือกอะไรมาเพราะว่าเหมือนคนที่ไม่เคยใช้อ่ะเขาก็กดลาคอสแบบแยะมากเลยลาคอสมันก็ไม่ใช่สำหรับพระนะคะมันเป็นของ high-end ซึ่งคนจริงๆเนี่ยน่าจะมีสัก2ชุด3ชุดก็น่าจะพอแล้วลาคอสนะคะก็เอาไม่เป็นไรทั้งหมดก็ 80,000 กว่าบาทวันนั้นนะคะที่เขาสั่งมาก็คุณบุญเกียรติก็ลดราคาให้พี่บ้างก็ไปที่
Uniqlo ครับ
ยูนิโคลไปยูนิโคลอีกประมาณ 30,000 บาทนะคะก็เบ็ดเสร็จก็ค่าเสื้อผ้าก็ประมาณ100,000 กว่าบาทละสำหรับที่เขาจะไปซื้อเพิ่มมาเปล่าที่เขาใช้ทุกวันนี้คือเป็นเงินที่พี่ออกนะคะอันนี้สิ่งที่พี่เสียแล้วก็รีโนเวทบ้านอีกประมาณสัก 700,000 บาทนะคะรวมทั้งหลังนู้นด้วย ส่วนอื่นก็ เกือบจะไม่มีอะไรนะก็เรื่องเงินก็มีแค่นี้แต่เรื่องใจพี่ถือว่ามันเป็นเรื่องที่แบบทำให้พี่ รู้สึกว่าเสียใจ กับเรื่องราวกับครั้งนี้ว่า ทำไมมันถึงเรื่องราวมันถึงเกิดงี้พี่คิดว่าสิ่งที่เขาไม่พอใจมากๆก็คือเขาเป็นคนทะเยอทะยานอยากจะรวยเร็วๆพี่บอกมันไม่มีอะไรหรอกต้นไม้เนี่ยนะเวลาจะปลูกเนี่ยกว่าจะได้ผลเนี่ยมันจะต้องแบบตั้งแต่เมล็ดมันจะถึงงอกขึ้นมาเป็นต้นเป็นอะไรถ้าอะไร too much to be true มันเป็นไปไม่ได้มันจะต้องเป็นเงินเทาเงินหลอกลวงเงินแบบซึ่งมันไม่ใช่เงินที่ปกติเพราะมนุษย์คนทำธุรกิจเราจะรู้ว่าทุกอย่างมันจะต้องค่อยๆเติบโต เขาอาจจะแบบมีคนถวายอยู่ตลอดเวลานะคะก็เลยอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้นะคะก็ส่วนที่พี่เสียก็มีตรงนี้เสร็จแล้วก็เขาก็มาพร้อมกับอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของพี่และทำให้เราต้องมีรายการต่างๆมาเยอะแยะเนี่ยนะคะก็คือเขาบอกว่าเขามีหนี้มา หนี้จากการที่ เขาอยากจะไปทำ สวนยางพาราให้กับครอบครัวเขาเพราะว่าครอบครัวเขาเนี่ย คือได้ support จากเขาได้รับการสนับสนุนเงินเขามาตลอดนะเขามีรายจ่ายเดือนนึงต้องแสนกว่าบาทสำหรับครอบครัวเขา แล้วก็แม่กับครอบครัวเขา พี่ก็เขาบอกเขามีหนี้มาอยู่10 ล้าน 9 แสนนะคะอันนี้เขาบอกว่า พี่ก็ตกใจมากเลยคนเป็นพระมีหนี้ได้ยังไงต้อง10 ล้านกว่านะเขาก็บอกว่าเขาก็คิดดีอ่ะอยากจะกตัญญูต่อครอบครัวก็ไปซื้อที่ดินซึ่งเป็นที่ดินสปก.ด้วยนะคะ ไปไล่ซื้อไปเรื่อยๆจนให้ได้ประมาณเกือบ300ไร่อะนะคะเสร็จแล้วก็จะให้ทำยางพารากันนี่ยางพาราไม่ใช่ง่ายมันเป็นเรื่องที่ต้องแบบใช้ความพยายามสูงอ่ะคนไม่เคยทำไม่ได้ง่ายๆในที่สุดก็ทำไม่ได้พอทำไม่ได้เขาก็พยายามขายเขาบอกพยายามขายเท่าไหร่มันก็ยังขายไม่ได้นี่มันก็พอกพูนไปเรื่อยๆเขาก็ไปตอนที่ไปซื้อเขาก็บอกว่าเขาใช้ เงินนอกระบบซื้อซึ่งมันก็จะมีดอกเบี้ยตามมาเจอดอกเบี้ยไปเดือนละ 300,000 บาทซึ่งมันหนักมากอ่ะเดือนละ 300,000 เราเป็นมนุษย์ธรรมดาคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนี่หรือมึงแม่ทุกคนเป็นนักธุรกิจณวันนี้มันก็ยากนะที่จะหาเงิน 300,000 มาจ่ายดอกเบี้ย แล้วก็เขาก็บอกกับพี่ว่าเขาก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อ อะไรนะ อลงกตนะคะที่วัดพระบาทน้ำพุซึ่งท่านก็เมตตาสูงมากพี่เองก็นับถือแล้วพี่ก็บริจาคที่วัดนี้ประจำนะคะก็ท่านก็เลยแบบว่าสงสารก็เลยบอกว่าให้ลูกศิษย์คนสนิทเนี่ยช่วยมาปิดหนี้ให้แล้วก็ไปกู้แทนโดยที่ไอ้เงิน 300,000 เนี่ย ให้ผ่อนส่งคือไม่ต้องไปจ่ายดอกเบี้ยแล้วเอา 300,000 เนี่ยมาผ่อนส่งนะคะที่ผ่อนส่งกับเนี่ยลูกศิษย์ของท่านนะคะปรากฏว่า เขาก็มีส่งบ้างไม่มีส่งบ้างสรุปตอนสุดท้ายที่มาถึงพี่เนี่ยเขาเหลืออยู่ เป็นหนี้อยู่10 ล้าน 9 แสน จุดแตกหักก็คิดว่าเรื่องเงินค่ะเงินเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับเขาเพราะพี่ว่าพี่ทำเหมือนแม่ทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรที่บกพร่องของความเป็นแม่นะคะ
อืม
เพราะว่าเขาอยากได้อะไรก็จะบอกเขาให้คำแนะนำอะไรเงี้ยทุกอย่างนะคะซึ่งเขาก็บางทีไม่อยากฟังพี่เหมือนกับเด็กทั่วไปอ่ะซึ่งไม่อยากจะฟังพี่ก็เวลาว่ายน้ำตอนเช้าเขาก็จะเปิดเพลงลูกทุ่งดังมากเลยเพื่อจะกลบเสียงที่พี่จะพูดกับเขาคือเขาบอกเขาไม่อยากฟังไม่อยากฟังอะไรเงี้ย ก็มันเป็นเรื่องธรรมชาติของว่าเขาก็เหมือนเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งออกมานะพี่ก็ถึงบอกว่าทุกอย่างพี่อโหสิหมดนะคะอโหสิแล้วก็ว่างเปล่าตอนนี้ไม่เสียใจอะไรแล้ว
เขามาบอกอะไรกับเราอะ
ตอนแรกพี่ช็อกค่ะฮะ
เขาบอกอะไรกับเราคะถึงแบบว่าไม่ทำอะไรแล้ว
ไม่บอกเลยค่ะไม่มาลาด้วย ไม่มีแม้ก็เมื่อวานนี้ให้คนมาเก็บของทั้งหมดไปทุกชิ้นที่ห้องนอนเขา ทิ้งไว้อยู่อันเดียวคือรูปพี่ ทุกอย่างเห็นไหมว่าเขาจะวางรูปพี่กับรูปเขาอยู่ในห้องนอนเขา เขาเก็บทุกอย่างหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลยห้องว่างเปล่า ก็เหลือแค่รูปพี่เท่านั้นนะคะ
พี่ติ๋มเสียความรู้สึกไหมคะที่
แน่นอน
เหตุการณ์เกิดแบบเนี้ย
แน่นอนค่ะแต่ว่ามันเงินมันเรื่องเล็กสำหรับพี่ แต่เขาไม่มาลาพี่แม้แต่คำเดียว ไม่มาลาเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้มีทะเลาะอะไรกันไหมคะรุนแรง
ไม่ได้ทะเลาะแต่ว่าพี่พูดกับเขา ก็พูดกับเขาเรื่องที่การคบคน นะคะเรื่องที่เขาเข้าไปอยู่ในเขาคิดอยากจะรวยเยอะแยะใช่ไหมการรวยเยอะแยะเนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินสีเทาอะไรเงี้ยพี่ก็บอกเขาระวังไม่ได้ว่าทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นเงินสีเทา เขาอยากรวยมากเลยพี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมอยากรวยมากมายพออยากรวยมากเนี่ยมันก็จะดิ้นไปเรื่อยๆพี่ก็เรียกประชุม AE แล้วก็วางแผนให้เขาว่าจะหาเงิน10ล้าน9แสนให้เขาไงภายใน1ปีพี่ก็ให้โจทย์ลูกพี่ไปทำรายการอะไรก็ได้ไม่อยากให้เขาหลุดคำว่าธรรมะใช่ไหมเพราะเชื่อสร้างภาพพจน์เขาก็บอกให้ลูกไปทำรายการลูกก็คิดมามีรายการ3อันคือ
โทรติดที่ตอบครับ
โทรติดที่ตอบออนไลน์นะคะก็คือให้เขาตอบปัญหากับคนทั่วไปปัญหาทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่คนโทรเข้ามาอันที่2คือมหาพาสนุกที่ช่อง9นะคะอันนี้ก็เป็นรายการที่ เป็นซิทคอม ซึ่งเขาชอบเขาบอกเขาชอบเป็นตลกนะเขาชอบพี่ก็พยายามเอาของเขามาเมื่อแต่ว่าต้องเป็นซิทคอมที่ให้สาระธรรมะคือสอนธรรมะคนนะคะก็ออกอัดเทปไปแล้ว8ตอนนะคะ ที่อัดไปแล้วนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
ถึงไหนถึงกัน
รายการ ถึงไหนถึงกันอันนั้นก็เป็นรายการประเภทแบบเอา ช่วยเกษตรกรเป็นการไลฟ์สดเพราะพี่ว่าเขาควรจะทำอะไรเพื่อ CSR ตัวเองด้วยไม่ใช่มาแล้วจะไลฟ์ขายแต่คอลลาเจนอาหารเสริมอาหารเสริมคอลลาเจนกาแฟมันแบบมันมีแต่กรีดเลือดตัวเองไปทุกหยดอ่ะมันควรจะทำอะไรที่ให้กับสังคมเพื่อจะให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นมาไม่ใช่ว่าการรีวิวมันได้เงินแยะใช่ครึ่งชั่วโมง rate ของเขาคือ 150,000 นะคะชั่วโมงหนึ่งคือ 300,000 แต่มันเป็นการกรีดเลือดตัวเองตลอดเวลาเอาสิ่งที่เรามีพลังในตัวเนี้ยจ่ายไปมันไม่ได้ให้อะไรกับสังคมมากและแถมยังมีปัญหาอื่นๆมาอีกอย่างเช่นคอลลาเจนทั้งหลายเนี่ยพูดโอเวอร์ส่วนใหญ่นะคะซึ่งเขาจะมีปัญหา ผิด กฎหมายผิดอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะบอกเขาว่าเขาอาจจะไม่รู้ว่าพวกนั้นได้เงินดีแต่ว่ามันจะติดคุกเอามันจะถูกอย.มาจัดการอะไรเยอะแยะนะคะปัญหา
อย่างซิทคอมที่ถ่ายไปแล้วทำไงอะครับพี่ปอง
ก็ใช้รันต่อค่ะเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของเราอยู่แล้วก็ใช้จนกระทั่งจบแล้วก็ เราก็จะไม่หยุดเลยแม้แต่รายการเดียวนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ ไม่น่าเกลียดไม่เอา มันไม่ใช่ที่ว่าเราจะต้อง เป็นเพราะเขาเพราะจริงๆเนี่ยทีวีพูลเราบอกแล้วเรา37 ปีพนักงานเราเนี่ยเมื่อตอนวันที่เราปิดเมื่อ6 ปีที่แล้วเนี่ยเรา500 คนนะพนักงานเราเพราะฉะนั้นคนที่ผ่านองค์กรนี้มาแยะมากในท้องตลาดนะคะและทุกวันนี้เราก็ยังมีพนักงานอยู่60 คนนะมันก็ค่อยๆโตไปพี่ก็บอกทุกอย่างเนี่ยก็บอกกับลูกกันนะคะว่าเราจะมาถึงกับ500 คนเนี่ยเราอาจจะมีเงินลูกอาจจะมีเงินวันนี้จะเป็นมิตรทีนึง500ก็ได้แต่มันไม่ใช่นะมันจะต้นไม้มันต้องเริ่มจากเมล็ดแล้วก็ค่อยโตเป็นกล้าโตไปเรื่อยๆจนกระทั่งต้นจนกระทั่งมันออกดอกออกผลมันต้องใช้เวลาทั้งนั้นก็พี่ก็เลยวางแผน10 ล้าน 9 แสนพี่ทำยังไงบ้างลูกเอาไปเลยนะลูกให้ค่าตัวเขาลูกให้ได้เท่าไหร่ลูกบอกว่าอ้าว ทำรายการ3คิวนะดูได้ว่ามันแพงมันถูกหรือแพงเขาได้ค่าตัวแพงกว่าดาราปัจจุบันด้วยนะคะแต่เขาไม่เข้าใจเขาไปเทียบกับ การรีวิวครั้งหนึ่งซึ่งกรีดเลือดตัวเองทุกหยดนะคะ เขาคิวตอนแรกเราขอ2คิวใช่ไหมต่อเดือนแต่มันก็ให้100,000อันนั้นนะ100,000ก็คือคิวหนึ่ง50,000นะคะแต่นี่มันทำไม่ไหวมันเหนื่อยมันดึกก็เลยขยับมาเป็น3คิวนะคะคือเดือนเราถ่ายแค่นี้3คิว แล้วก็มีรายการโทรติดที่ตอบอาทิตย์ละ1วันเวลา อาทิตย์ละ1วันทุกวันอังคารเวลา2 ทุ่ม
สองทุ่มถึงสี่ทุ่ม
ถึง 4 ทุ่มนะคะแค่นี้และอีกรายการหนึ่งก็คือรายการที่ว่าไปไลฟ์สดขายของ
ออก3 วัน
ก็ 3วันจันทร์พุธศุกร์จันทร์อังคารพุธนะคะ3วันเองนะคะก็เวลา5 โมงถึง 5:45 เนี่ยหมดเนี่ยได้ 250,000 เงินเดือนน่ะแล้วคุณไม่รู้หรือว่ากระแสมันไม่ได้อยู่กับคุณอย่างนี้ตลอดไปแต่นี่เราเซ็นสัญญา2ปีนะเซ็นสัญญา2ปีคุณจะมีรายได้ประจำอย่างนี้ถึง2ปีเรามี
45 นาที
250,000 เราอยู่สบายไหมอยู่สบายแล้วใช่ไหม นี่จะหมดภายใน1ปีพี่ก็วางแผนให้เหมือนกับเป็นลูกหมดทุกอย่างเลยนะแล้วทำไมถึงจะได้อันนี้นะของลูกเอาไปแล้วนะลูกจะให้เขาทำให้เขาได้คือ3ล้านบาทต่อปีถูกไหมทีนี้ คุณแม่ก็บอกว่า ให้ไปจ่ายหนี้เพราะไอ้หนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากเราเป็นหนี้คนต้องรีบไปจ่ายนะคะโดยเฉพาะหลวงพ่อท่านก็เมตตามาก็เลยให้ไปเอาล้านหนึ่งเนี่ยจ่ายล่วงหน้าคือทำเป็นทีละ3เดือนปีหนึ่งเนี่ยจ่าย3ครั้งไปจ่ายเต้ก็จ่ายไปแล้วเรียบร้อย1ล้านบาทโอนไปให้ ทางลูกศิษย์ของหลวงพ่ออลงกตที่วัดพระบาทน้ำพุนะคะไปแล้ว1ล้านบาทนะคะส่วนอันอื่นเนี่ยพี่นี่นะไม่เคยโทรเพื่อนพี่เนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทหมดนะเรียนหนังสือด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเยอะแยะไปหมดพี่นะโทร ไปค่ายรถที่ดังที่สุดของประเทศไทย โทรไปค่ายมือถือที่ดังที่สุดในประเทศไทยเพราะว่าอยากจะสร้างภาพให้เขานะพี่ก็โทรไปค่ายรถบอกว่าเขาบอกภาพมันไม่ได้พี่ตอนนี้คือ image แน่นอนทุกคนนะถ้าเป็นโฆษณาที่มันเป็นตัวธีมใหญ่อะเขาก็ต้องเอาคนที่มันมี image ดีต้องยอมรับว่าเขาไม่ใช่ว่า image ดีนะคะพี่ก็บอกเอาโปรโมชั่นมาก็ได้พี่อยากให้เขาโฆษณาเอาโปรโมชั่นแบบช่วงสั้นๆน่ะว่ามันมีอะไรลดแลกแจกแถมอะไรมาแต่ก็ขอเนี่ยค่ายรถบอกพี่อย่างนั้นนะส่งไปญี่ปุ่นเนี่ยเขาอ้วนมากเลยพุงย้อยขนาดนี้ไม่มีทางญี่ปุ่นไม่มีทางโอเคมา นะพี่ก็ยังไงรู้ไหมสิ่งที่แบบคิดว่าแบบเขาเหมือนลูกอ่ะพี่ก็โทรไปหาหมอมนัสที่ อะไรนะ
ไม่กบ
เมโกะนะเมโกะเป็นศัลยกรรมอันดับหนึ่งของเมืองไทยแพงที่สุดแล้วก็ชื่อเสียงมานานสาขาก็เยอะแยะพี่โทรหาหมอมนัสบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้เขาไปดูดไขมันเพราะเตรียมตัวอยากให้เขาโฆษณาแบบสินค้าดีๆนะ เมโกะก็พี่ก็บอกค่าตัวเขานะ ไลฟ์ before 150,000หลังอีก 150,000ค่าทำเขา200,000หักลบกันแล้วเขาได้เงินอีก100,000ไปทำฟรีแล้วได้เงินอีก100,000กลับบ้านคุยกันเรียบร้อยล็อกเวลาเรียบร้อย ก็ ปรากฏว่าเขาก็รู้สึกเมื่อวานนี้เขาไปไลฟ์ศัลยกรรมเจ้าอื่นนะคะก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงมันก็เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้ค่ะ
ไม่มีเขากระทบกับงานเราไหมคะ
เขาก็ ไม่กระทบเลยไม่กระทบเลยค่ะก็เพียงแต่ของเต้กระทบทีวีพูลไม่กระทบของเต้เขากระทบแน่นอนเพราะว่ารายการเขาจะต้องมาปรับรูปแบบใหม่สคริปต์ต้องเขียนใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะคะขายลูกค้าก็ต้องมานั่งปรับใหม่และที่จริงเนี่ยเต้เขาวางแผนไว้2ปีนะคะเอาพี่วางนะเรื่องโฆษณาเรื่องแล้วพี่ทำอย่างนี้อีกนะคือพี่อยากให้เขาภาพดีมากพี่ก็ไปคุยกับค่ายใหญ่และ organizer ใหญ่ที่ทำทุกคนแบบประสบความสำเร็จมาก่อนนะคะคนหนึ่งค่ายหนึ่งที่ให้ทำออนไลน์คอนเสิร์ตจะมีดาราศิลปินมาแบบโอ้โห featuring เขาเต็มไปหมดเลยซึ่งพี่รู้จักดาราแยะพี่ก็อยาก up ตัวเขาให้มา featuring อีกอันหนึ่งอีกค่ายหนึ่งนะคะที่พี่จะให้ทำเนี่ยจะทำ The Journal of สมปองโอ้โหจะไล่มาตั้งแต่เด็กอันนี้ไม่ใช่มีดาราแต่คนสำคัญในชีวิตเขาเนี่ยจะเข้าโผล่มาหมดเป็นการเล่าตลกและเหมือนเป็นกึ่งละครซึ่งเขาให้ค่าตัวแห่งหนึ่งนะ1 ล้าน 2 อันกันได้2 ล้านแบ่งค่า merchandise อีก 20% ที่พี่ดิวให้อ่ะซึ่งเขารู้นะไม่ใช่ไม่รู้แล้วก็ล็อกมันแล้วด้วย ว่าจะอันไหนแต่ว่าเหตุการณ์มันก็เป็นอย่างเงี้ย
เรื่องของสัญญาล่ะคะ2
นะคะ
ปีจัดการยังไงคะ
ฮะ
เรื่องของสัญญาที่เซ็น
สัญญาล่ะคะ
สัญญา 2 ปีค่ะ
กันไว้
ค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูว่าเราเสียหายอะไรบ้างแล้วก็เงิน1 ล้านบาทที่เราจ่ายไปแล้ว4 เดือนแต่นี่เขาทำได้ยังไม่กี่วันเลย
แล้วจะมีการฟ้องร้องไหมคะ
นะคะ ก็เนี่ยก็คงจะต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูว่าเขาจะมาเคลียร์ยังไง แล้วก็ความเสียหายเกิดขึ้นเขาจะรับผิดชอบยังไง แล้วก็ถ้าเผื่อว่ามันคุยกันจบไม่ได้พี่เองไม่อยากให้ฟ้องร้องแต่ถ้ามันจำเป็นก็ต้องฟ้องร้องเพื่อให้มันเป็นกรณีศึกษาของคนทั่วไปว่า มันทำอย่างนี้ไม่ได้อะ <laughs> นะไม่ใช่อยู่ดีคุณมาถึงแล้วบอก วันหนึ่งบอกไม่ทำแล้วอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้เราเปิดตัวมาแล้วเราเยอะแยะเรามีคอสพี่ทำฉากหมดไปต้องเกือบล้านนะมหาพาสนุกเนี่ยหมดไปเกือบล้านนะค่าฉากอะแล้วพี่จริงพี่ทำบันเทิงง่ายที่สุดบันเทิงมันเป็นหัวใจของพวกเรานักข่าวเราหยิบมาคนไหนก็พูดเรื่องบันเทิงได้แต่ทำไมเราต้องมาทำอย่างนี้เพราะว่าเราอยากจะช่วยเขารักษาภาพพจน์เขาให้เขาได้คุยเรื่องธรรมะแต่ว่าเขาไม่เข้าใจในความหวังดีเขาพูดแต่เรื่องเงินเรื่องเงินเรื่องเงินซึ่งมันกรีดเลือดตัวเองตลอด
แต่เขาออกตัวเมนเป็นตัวเมนด้วยมันจะความสนุกมันจะลดลงไหมคะ
นะคะ คงไม่ลดลงเลยค่ะเพราะว่าเขาเองก็นอกบทซึ่งก็คุมยากมาก เวลาทำมันก็นอกบทตลอดเขาก็จะเป็นคนที่ไม่ยอมอยู่ในบทสคริปต์นะคะ
ต้อง
อยากให้เขาเข้ามาขอโทษหรือว่าพูดคุยเป็นการส่วนตัวไหมคะ
มันไม่ อ๋อพี่ตอนนี้พี่คิดว่าพี่ว่างเปล่าแล้วสำหรับเขาอโหสิทุกอย่างพี่วันแรกเนี่ยเมื่อวานที่พี่ขึ้นไปดูที่ห้องพี่ตกใจมากเลยห้องไม่เหลืออะไรเลยเหรอเนี่ยแล้วเขาไม่ลาพี่เลยเหรอเนี่ยเขาให้คนมาขนไปเมื่อไหร่พี่ก็ไม่รู้เหลือรูปไว้รูปของพี่ทิ้งไว้อยู่รูปเดียว อยู่โดดเดี่ยวเนี่ยรูปพี่อยู่ในห้องนั้นซึ่งปกติเดี๋ยวเขาจะวางไว้ที่หัวเตียงเลยนะคู่กับรูปเขา นะครับขนทุกอย่างมันไม่มีเหลือเลยสักอย่างหนึ่งพี่ช็อก
รวมทั้งเสื้อผ้าที่พี่ซื้อให้
ใช่ทุกอย่างเสื้อผ้าอะไรก็ไม่เหลือเลย
อยากให้เขาเอามาคืนไหมคะ
โม่ไม่ต้องหรอกค่ะ <laughs> ให้แล้วให้เลยรักแล้วรักเลยแต่ว่าอโหสิตอนนี้ขอว่าอโหสิกันดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องมาเจอกันนะคะก็ต่างคนต่างจากไปเขาก็จะอวยพรให้เขาโชคดีความฝันของเขาคือเขาอยากจะเป็นนักร้องลูกทุ่งที่โด่งดังพี่อยากให้เขาสร้างให้เขาเป็นนักพูดที่ยิ่งใหญ่นักพูดธรรมะที่ยิ่งใหญ่แต่เขาไม่ต้องการนะคะเขาอยากจะเป็นนักร้องลูกทุ่งที่โด่งดังก็มันเป็นทางเลือกของเขาซึ่งมันตรงเห็นไหมมันไม่ตรงกันสักอย่างเลยพอมันไม่ตรงกันมันก็คุยกันยากเขามองเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่แต่พี่มองว่าเรื่องภาพเป็นเรื่องใหญ่เพราะมันกินได้นานแล้วก็ยังมีคนแบบไหว้เราอยู่ตลอดแต่เขาบอกเขาไม่ต้องการให้ใครไหว้หรือกราบเขาต้องการให้คนมากอด
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็จะบ่นกับเรื่องอย่างเงี้ยว่าเจอใครต้องแบบอย่ามองว่า เขาเป็นดอกไม้ริมทางหรือว่าอะไรนะคะอย่าไปกอดเขาเนี่ยไม่ได้ผู้หญิงไทยเขาถือนะว่าไปกอดกอดอย่างเงี้ยเขาอาจจะขาดนะคะถ้าไปกอดคนนู้นหรือหอมคนนี้มันทำไม่ได้นะคะ
พี่ติ๋มเข็ดไหมคะกับการช่วยคนอย่างนี้
อันนี้ ที่จริงก็ไม่เข็ดนะคะเพราะว่าพี่ว่าทุกอย่างมันมีมาแล้วมันก็ไปมันถึงเวลามันก็ต้องมาเจอกันมันใช้กรรมกันนะนี่กรรมก็หมดเร็วมากเลยแค่เดือนเดียวแล้วพี่วุ่นวายมากเลยเดือนนี้ถามลูกน้องสิเกือบจะไม่ได้คุยกับใครเลยแผนกไหนวุ่นวายกับซื้อของให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็อยากจะได้ตู้ไวน์ในห้องนอนนะพี่ก็ต้อง เขาอยากได้ตู้ไวน์ก็ไม่อยากให้เขาแบบ พี่ก็ไม่รู้เขาดื่มไม่ดื่มนะแต่คนมาเล่าว่าพี่ดื่มพี่ก็พยายามไม่เชื่อเพราะเชื่อแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีนะคะเราก็ไม่ยอมเชื่อเขาบอกดื่มไวน์เป็นน้ำพี่ก็ไม่เชื่อแต่ว่าเขาขอตู้ไวน์ไว้พี่ก็ซื้อให้
อ่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าเดี๋ยววันหนึ่งเขาคงได้ดื่มแน่นอน
พี่ติ๋ม ถ้าเกิดเขาดูอยู่อยากบอกอะไรเขาคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาดูอยู่อยากบอกอะไรเขาคะ
ก็บอกว่าขอให้เขาโชคดีแล้วก็พี่อโหสิให้ทุกอย่างนะคะไม่ต้องมาเจอพี่ไม่ต้องมา คิดถึงพี่อีกแล้วนะคะไอสิ่งที่พี่ทำให้ไม่ว่าพี่จะทอดไข่เจียวให้เขาเวลากลางดึกนะคะเขากลับมา หิวมากเลยอะไรเงี้ยนะก็จะไม่มีเสียงนั้นอีกต่อไปแล้ว
อืม
คุณเต้รู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ เตือนเขาเรื่องการคบคนนะคะว่า ยังไงก็ตามถ้าเขาอยากจะเดินสายนี้ไปนั้นเขาต้องรู้จักเลือกคบคนแล้วคบคนที่มันมีต้นทุนชีวิตเขาเท่าเราไม่นั้นเขาก็จะเขาไม่รู้หรอกว่าใครเข้ามาให้ตั้งการ์ดไว้ก่อนพี่บอกให้ตั้งการ์ดไว้ก่อนคนที่เข้ามาเพราะตอนนี้เขามีแสงคนจะเข้ามาแยะมากเลยแต่ต้องระวังคนที่จะให้ offer แบบ too much to be true ให้มากเกินกับปกติเนี่ยมันเป็นไม่ได้คือมันไม่ใช่ logic ของการทำธุรกิจแล้วมัน logic ของอะไรอะเอาอะไรมันต้องมีเคลือบแฝงนะคะ
อ่ะคุณเต้ล่ะคะในเรื่องของงานของเรารับผิดชอบอะค่ะไม่มีเขาแล้วยังไงต่อไป
ครับผมก็ยังไงงานของเราก็ต้องดำเนินต่อไปแน่นอนนะครับเพราะมีหลายอย่างที่มันเริ่มไปแล้วลงทุนไปแล้วยังไงไม่มีทางที่จะหยุดตรงนี้แน่นอนครับก็ขอพี่สมปองจริงๆเขาก็ผมก็ว่าเขาก็มีในแง่ที่ดีและแง่ที่อาจจะเราอาจจะไม่รู้ทั้งหมดนะครับก็ผมก็เชื่อว่าจริงๆไม่ว่ายังไงก็ตามในอนาคตเขาก็คงมีแนวทางของเขาเราก็มีแนวทางของเราก็ คง ในอนาคตคงอาจจะไม่ได้ร่วมงานกันต่อแต่ว่าวันนี้ก็ขอให้จบกันด้วยดีแล้วกันครับผม
พี่ติ๋มคะถ้าเกิดเขาขอโทษจะกลับมาได้ไหมคะ
ไม่ค่ะ เพราะพี่ว่างเปล่าสำหรับเขาแล้วนะคะ ไม่อโหสิคำว่าโหสิมันคือมันจบแล้วทุกอย่าง พี่ไม่โกรธเขาอีกแล้ว พี่โกรธเมื่อวานนี้ แบบใจเต้นแรงเกือบจะช็อกไป เมื่อเห็นห้องว่างเปล่า
เห็นว่ามีคนมาหวังผลประโยชน์จากสมปองด้วยใช่ไหมคะ
คะ
เห็นว่ามีคนมาหวังผลประโยชน์จากสมปองด้วยใช่ไหมคะ
ก็คงมีแยะเลยค่ะ คนมีแสงนะคะ คนมีแสงมันก็จะมีคนเข้ามาก็จะเป็นประเภท ปรสิตอะแยะมาก
พอ
<laughs> คือ
แต่ว่า
จะรู้บ้างไหมเอ่ยว่า
กิน พวกสิ่งมีชีวิตที่กินอยู่กับคนสิ่งมีชีวิต
part นี้ผมว่ามันเป็นชีวิตของ part ของเขาแล้วเราก็ถือว่าเราแยกกันออกมาเราขอไม่พูดถึงคนอื่นที่มาอยู่รอบตัวเขาละกันเพราะว่าเราก็แค่ชัดเจนว่าวันนี้เราเดินออกมาจากเขาแล้วนะครับ
เขาเดินจากเราไป เราอยู่ของเราที่นี่ แล้วเราก็อยู่อย่างมีความสุขของเราต่อไป จะไม่มีคำว่าสมปองนครไทยสงฆ์ที่บ้านแห่งนี้และทีวีพูของลูกพี่ทีวีพูกรุ๊ปนะ จะไม่มีชื่อนี้ปรากฏอีกต่อไป เราพยายามไล่ลบอยู่นะคะ ตอนนี้ไม่รู้จะลบไปได้แค่ไหนแล้ว เพลงที่เขาทำแล้วก็จะเอาออกหมดนะคะ แล้วก็ตระกูลนครไทยสงฆ์ก็ไม่ต้องมาที่บ้านนี้อีกต่อไปแล้ว ไม่นั้นพี่ก็ต้องไปรับญาติเขาอีกเยอะแยะนะคะ ของเราก็มี ตระกูลสกุลไทย สกุลชัย แล้วก็ตระกูลทีวีพูของพี่ คนตามสกุลทีวีพูแยะอยู่แล้ว บ้านนี้เราก็คับคั่งอยู่แล้วนะคะ
ติ่งนี้พระมหาสมพงษ์นะครับ
ยังอยู่ค่ะ มหาสมพงษ์ มหานภัสยังอยู่กับเรานะคะ สองมหานี้จิตดีมากมากมากเลยนะคะ ขนาดทำว่าอย่างนี้แปลว่า mini heart ใช่ไหมยังไม่กล้าทำ บอกว่าหัวใจมอบให้กับพระพุทธเจ้าแล้ว เพราะฉะนั้นทำท่านี้ยังไม่ได้เลยนะคะ อันนั้นจิตดีมากก็ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่กับเรานะคะ แล้วเดี๋ยวว่าคงจะมีพศอื่นเข้ามาเติมนะคะ ให้ครบ4พศนะคะ เขาคงคิดว่าเขาจะหา ปีกอินทรีที่มันใหญ่กว่านี้ได้นะคะ ตามฝันของเขาว่าเขาฝันว่าเขาจะต้องมี100 ล้านภายในก็เขาพูดกับพี่ตลอดว่าหลวงพี่อุเทนบอกเขาจะมี100 ล้านภายใน3 เดือน นะคะก็เลยแบบว่าเขาอาจจะยึดคำนู้นไหมคะแต่สำหรับพี่เนี่ยในแง่ธุรกิจมันไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะมีคุณจากไม่มีคุณมีหนี้มา10 ล้าน9 แสนเนี่ยแล้วคุณจะมี100 ล้านภายใน3 เดือนเนี่ยมันคงไม่ใช่ธุรกิจปกตินะคะก็ฝากก็ข้อแรกเลยก็เรื่องไวน์ที่คนอื่นจะมาพ่อพูดแล้วแอลกอฮอล์ไวน์อย่างเงี้ยว่าเขาดื่มหนักซึ่งพี่ไม่เชื่อว่าเขาดื่มหนักเพราะว่าเขาไม่เคยดื่มให้พี่เห็นนะคะแต่เขามีแต่ว่าเขาขอตู้ไวน์เขาอาจจะขอไว้เพื่อจะมาดูเฉยๆก็ได้ว่ามันมีความสุขเห็นแล้วมันมีความสุขนะคะแต่คนบอกก็ฝากเขาไว้ก็พูดอย่างนี้เขาตลอดว่าอย่าดื่มนะเพราะมันเสียสุขภาพแล้วก็เสียงเราก็ไม่ค่อยมีแล้วเนี่ยนะเพราะมันทำลายพวกนี้มันทำลายเสียงทำลายอะไรเรามันก็เสียงก็แหบไปเรื่อยๆก็ฝากเขาเรื่องไวน์นะเรื่องไวน์เรื่องแอลกอฮอล์เรื่องผู้หญิงนะคะคนเป็นพระมา30 ปีนะคะก็บอกว่าอยากให้เขาให้เกียรติผู้หญิงเพราะอันนี้เราเห็นภาพอยู่ตลอดใช่ไหมเขาก็ชอบที่จะกอดคนนู้นกอดคนนี้ใช่ไหมซึ่งมันแบบมันเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีนะคะในสำหรับผู้หญิงไทยฝรั่งมันกอดกันเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่คนไทยไม่ให้กอดใช่ไหมเขาก็จะกอดพี่ก็บอกว่าอย่าไปกอดใครเขาบางคนเขาถือเข้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาอีกเขาตบเราขึ้นมาอย่างเงี้ยนะเราก็จะเป็นข่าวใหญ่เรื่องผู้หญิงแล้วก็เรื่องการคบเพื่อนคบคนนะคะก็บอกให้เลือกคนคบนะไอคนที่มันมีกลิ่นสีเทานิดนึงเราฉาบหรือว่าเราไม่จำเป็นเพราะพี่จัดไปให้แล้วเนี่ยเรามีเงินเดือนจากเต้มานะเรามี 250,000 จะไม่พอกินเรายังมีไลฟ์เลยอะไรเยอะแยะในเพจเรายังมีช่องทางเยอะแยะเลยนะไม่ต้องไปแบบไปรีบรวยอ่ะรีบรวยแล้วเดี๋ยวมันจะพลาดตกบันได
ประกาศ
เขาก็ประกาศแล้วนะคะว่าเขาจะไปแต่เขาก็ลืมมองเรื่องอื่นว่าเขาติดสัญญาที่นี่ต้อง2 ปีนะคะเรามีการเซ็นสัญญากันพี่ก็เราเป็นนักลูกพี่เป็นนักธุรกิจพี่สอนพี่ตอนนี้พี่ไม่ได้ทำแล้วลูกพี่ทำหมดเขาเซ็นกันไปแล้วเราจะลงทุนฉากเป็นล้านล้านบาทเรา present กับทางช่องอะไรไปเยอะแยะหมดใช่ไหมแล้วอยู่ดีแบบจะมาเทกันอย่างเงี้ยมันมีความเสียหายแน่นอน ก็ขอให้ ทุกอย่างก็จบกันด้วยดีแล้วเราก็จะไม่มีชื่อเขาอยู่ในหัวใจเราอีกต่อไป นะคะแต่ว่าไม่โทษตัวเองไม่โทษเขาก็ถึงเวลามันก็ต้องเจอกันและถึงเวลาก็ต้องจากกันมันเป็นกรรมที่มันต้องเจอกัน1 เดือนกับ6 วันค่ะ1 เดือนกับ6 วัน
โอเคขอบคุณค่ะ
สำหรับ สมปองนครไทยสงฆ์